ในยามค่ำคืนที่เงียบสงบของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าชะตากรรมของคนสองคนจากต่างที่ต่างถิ่น จะถูกชักนำมาพบกันภายใต้เงามืดของอดีตที่พวกเขาต่างพยายามจะหลบหนี ภูมิเป็นชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าที่อิดโรยจากการอดหลับอดนอนความเป็นมาอันมืดมนของเขาแฝงอยู่หลังดวงตาเศร้าหมองเขาเคยเป็นนักธุรกิจที่รุ่งเรืองจนกระทั่งความโลภและความเชื่อมั่นในตัวเองทำให้เขาพลาดพูดง่ายๆก็คือเขาล้มละลายอย่างสิ้นเชิงและถูกทิ้งให้กลายเป็นบุคคลที่ไม่มีอะไรเหลืออีกในชีวิตนอกจากหนี้สินและความอับอาย ในเวลาเดียวกันแพรหญิงสาววัยสามสิบต้นๆที่ดูเหมือน จะไม่มีอะไรผิดปกติหากมองแค่ภายนอกแต่ความจริงแล้วเธอมีอดีตที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเธอเคยมีส่วนพัวพันกับอาชญากรรม ที่ไม่สามารถลบล้างได้เธอเคยเป็นคนที่มีความหวังและความฝันแต่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตทำให้เธอต้องวิ่งหนีจากทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งตัวเองด้วย ทั้งสองคนมาพบกันโดยบังเอิญในที่ที่ไม่มีใครสนใจจะตามหาพวกเขาอีกต่อไป โรงเรือนเก่าผุพังที่ตั้งอยู่กลางทุ่งร้างมันเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากมาเยือนเพราะข่าวลือที่ว่ามันมีผีสิงอยู่ ไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีอะไรจริงๆหรอกภูมิพูดขณะจุดไฟให้แสงสว่างท่ามกลางความมืด แพรหันมองเขาด้วยสายตาที่แฝงความกังวลแต่ที่นี่มันน่ากลัวจริงๆคุณไม่รู้หรือว่ามีคนเคยพูดว่าที่นี่มีคนตาย ภูมิหัวเราะเบาๆคนตายนั่นมีอยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่ในที่ที่เราอยู่หรอก แต่มันอยู่ในหัวของเราต่างหาก คำพูดนั้นทำให้แพรรู้สึกไม่สบายใจแต่เธอก็ไม่อาจเถียงอะไรได้ด้วยตัวเองก็หนีจากอดีตที่เธอไม่อยากเผชิญเช่นกันการใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่ไม่มีใครตามหาอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในโรงเรือนผุพังนี้ทั้งคู่ต่างต้องหาทางอยู่ร่วมกันแม้จะไม่มีใครรู้ว่ามันจะนำไปสู่อะไรต่อไปพวกเขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบแต่ด้วยความบังเอิญและการล่มสลายของชีวิตในแบบที่ไม่มีใครต้องการความสัมพันธ์ระหว่างผีเน่าและโรงผุก็กำลังจะเริ่มขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เช้าตรู่ที่หมอกหนาปกคลุมทุ่งร้างอย่างเงียบสงบแสงอาทิตย์ยังไม่ส่องเข้ามาเต็มที่ภายในโรงเรือนเก่าที่พังทลายไปตามกาลเวลาเสียงฟืนแตกแหลกในกองไฟเป็นเสียงเดียวที่ทำลายความเงียบงัน แพรตื่นขึ้นมากลางดึกและมองไปรอบๆเธอรู้สึกว่า โรงเรือนนี้มีบางอย่างที่น่าขนลุกแต่เธอไม่อาจบอกได้ว่ามันคืออะไรภูมิยังนอนหลับสนิทอยู่ตรงมุมห้องเสียงกรนเบาๆของเขาทำให้รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจถึงสิ่งรอบตัวมากนักแพรลุกขึ้นยืนและค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างซึ่งกระจกบางส่วนแตกร้าวเธอมองออกไปข้างนอกเห็นเพียงแต่หมอกที่หนาจนมองไม่เห็นไกลกว่านั้น นี่เราเข้ามาทำอะไรที่นี่กันแน่แพรพึมพำกับตัวเองในใจความกลัวเริ่มคืบคลานขึ้นมาเธอรู้ว่าเธอกำลังหนีจากอดีตแต่มันไม่ใช่แค่การหนีจากใครบางคนแต่หนีจากตัวเอง ทันใดนั้นเสียงบางอย่างที่คล้ายกับเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากหลังโรงเรือนแพรหันขวับไปมองเสียงนั้นดังแปลกๆเหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ในความมืดข้างนอกเธอกลืนน้ำลายรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แทรกผ่านอากาศเข้ามา คุณได้ยินไหมแพรหันกลับมาถามภูมิที่เพิ่งตื่นขึ้นมาและกำลังนั่งงงๆเสียงอะไรภูมิมองเธอด้วยสายตาสงสัย ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างนอก ภูมินิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยักไหล่ อาจจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างหรือไม่ก็แค่เสียงลม แต่เสียงมันเหมือนคนจริงๆแพรยังคงไม่แน่ใจแม้จะพยายามกล่อมตัวเองว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการของเธอเอง ภูมิหัวเราะเบาๆก่อนจะลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ประตูเขาเปิดประตูออกไปช้าๆและมองไปรอบๆไม่มีอะไรนอกจากความมืดและหมอกที่หนาแน่น เห็นไหมไม่มีอะไรทั้งนั้นภูมิหันกลับมาพูดกับแพร แพรยังคงรู้สึกไม่สบายใจแต่เธอก็ไม่พูดอะไรต่อและกลับไปนั่งข้างกองไฟสายตาของเธอจับจ้องไปที่เปลวไฟที่พลิ้วไหวคล้ายกับกำลังจะซ่อนความลับอะไรบางอย่าง กลางดึกคืนนั้นความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความเงียบที่สงบแต่เป็นความเงียบที่ดูเหมือนมีบางอย่างซุ่มซ่อนอยู่แพรพยายามจะหลับแต่กลับต้องฝันร้ายฝันถึงอดีตที่เธอพยายามจะลืมมันเป็นภาพของคืนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความโกลาหลและเสียงกรีดร้องในความมืด ในฝันนั้นเธอกำลังวิ่งอยู่ในตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยเงามืดเธอรู้สึกถึงมือที่เย็นเยียบจับแขนของเธอไว้แน่นความกลัวและความหวาดผวาถามเข้ามาในจิตใจเธอ ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจแพรร้องไห้ในความฝัน เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงหัวใจเต้นแรงและเหงื่อเต็มหน้าผากในตอนนั้นเธอหันไปมองภูมิที่กำลังนั่งอยู่ข้างกองไฟอย่างเงียบๆเขาจ้องมองเปลวไฟด้วยสายตาที่เลื่อนลอย คุณเคยมีความฝันที่มันตามหลอกหลอนคุณไหมแพรถามด้วยเสียงแผ่วเบา ภูมิไม่หันมามองเธอแต่เขาก็พูดออกมาอย่างเฉยชาผมไม่เคยฝันเพราะความเป็นจริงมันแย่พออยู่แล้ว คำตอบนั้นทำให้แพรรู้สึกสะเทือนใจแต่เธอก็เข้าใจได้ว่าเขาคงมีปัญหามากมายเหมือนกันอดีตของพวกเขาอาจแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่ง ที่เหมือนกันคือพวกเขาต่างก็หนีความจริง แต่ในโรงเรือนเก่านี้พวกเขาไม่รู้เลยว่าความจริงบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆความลับในความมืดกำลังจะถูกเปิดเผยและทั้งคู่จะต้องเผชิญหน้ากับมันไม่ช้าก็เร็ว แสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มส่องผ่านหมอกหนาเข้ามาในโรงเรือนเก่าแพรรู้สึกถึงความหนาวเย็นของเช้าตรู่ขณะที่เธอลุกขึ้นยืนเสียงของนกที่ดังอยู่ห่างๆเป็นเสียงเดียวที่ทำให้บรรยากาศดูมีชีวิตชีวาขึ้นบ้างภูมิยังคงนั่งอยู่ที่เดิมขณะที่กองไฟค่อยๆมอดลงเหลือเพียงขี้เถ้า วันนี้เราควรจะไปที่ไหนต่อแพรเอ่ยถามอย่างลังเลเธอไม่มั่นใจว่าพวกเขาควรจะทำอะไรต่อไปในชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีทิศทางเช่นนี้ ภูมิยกมือขึ้นลูบหน้าตัวเองอย่างเหนื่อยล้าผมก็ไม่รู้อาจจะหาอะไรทำที่นี่ไปก่อนเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนว่าเขาไม่คาดหวังอะไรกับอนาคตมากนัก คุณดูไม่ค่อยกังวลเรื่องอนาคตเลยแพรพูดขึ้นเธอยังคงรู้สึกไม่สบายใจกับการอยู่ในสถานที่ที่ดูไม่ปลอดภัย ภูมิหันมามองเธอพร้อมรอยยิ้มที่แฝงด้วยความเหนื่อยล้า ผมเคยกังวลมาก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้กังวลแล้วเมื่อคุณสูญเสียทุกอย่างคุณก็จะรู้ว่าการกังวลไม่ได้ช่วยอะไร แพรฟังคำพูดของเขาด้วยความเงียบเธอเริ่มคิดถึงอดีตของตัวเองเรื่องที่เธอพยายามหนีมันคือเหตุผลที่ทำให้เธอต้องหนีมาที่นี่แต่บางอย่างในที่นี้กลับทำให้เธอรู้สึกว่ามันไม่ได้จบลงอย่างที่เธอหวัง ในระหว่างที่พวกเขาพูดคุยกันจู่ๆก็มีเสียงเคาะดังขึ้นจากประตูหลังโรงเรือนเสียงที่ดังขึ้นนั้นไม่เหมือนเสียงที่เกิดจากลมพัดหรือสัตว์มันเหมือนเสียงของคนเคาะประตูจริงๆทั้งสองคนหันมามองหน้ากันอย่างตกใจก่อนที่ภูมิจะลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปทางประตูเขายืนฟังอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงเปิดประตูออกช้าๆไม่มีใครอยู่ที่นั่น คงเป็นแค่ลมภูมิพึมพำก่อนจะปิดประตูกลับ แต่แพรรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งซุ่มซ่อนอยู่เธอไม่ได้เชื่อว่าเสียงนั้นเป็นเพียงแค่ลมเธอยังคงรู้สึกถึงความรู้สึกอึดอัดในใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ ฉันไม่คิดว่ามันเป็นแค่ลมหรอกนะแพรเอ่ยออกมาเบาๆภูมิหันมามองเธอด้วยความสงสัยคุณคิดว่าเป็นอะไรล่ะ แพรกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากฉันไม่รู้แต่มันไม่ปกติเลย ทั้งสองคนต่างเงียบไปครู่หนึ่งในหัวของแพรมีความคิดมากมายที่พุ่งเข้ามาเธอไม่อาจลบภาพความฝันเมื่อคืนออกจากใจได้ความฝันที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตามล่า สิ่งนั้นไม่ใช่แค่จินตนาการแต่มันเหมือนเป็นการเตือนถึงบางสิ่ง ตอนนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากภายนอกโรงเรือนมันไม่ใช่แค่เสียงเดินธรรมดาแต่เหมือนมีคนหรือบางสิ่งที่กำลังเดินวงเวียนอยู่รอบๆโรงเรือนทั้งภูมิและแพรต่างหันมามองหน้ากันด้วยความหวาดระแวง นั่นไม่ใช่ลมแน่ๆภูมิยอมรับในที่สุดเขาคว้าท่อนไม้จากข้างกองไฟขึ้นมาเป็นอาวุธแล้วเดินไปที่หน้าต่างเพื่อดูว่าอะไรเกิดขึ้นข้างนอก แพรเดินตามเขาไปด้วยหัวใจเต้นรัวพวกเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเพียงแต่หมอกที่ยังคงหนาปกคลุมแต่แล้วเงาดำของบางสิ่ง ก็ปรากฏขึ้นชั่วครู่มันคล้ายกับร่างของใครบางคนที่กำลังเดินห่างออกไปจากโรงเรือน เห็นไหมนั่นแพรชี้ไปที่เงานั้น ภูมิพยักหน้ามีคนอยู่ข้างนอกจริงๆพวกเขาทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่ถูกต้องคนที่อยู่ข้างนอกอาจไม่ได้มาแค่เพราะบังเอิญเดินผ่านมาแต่อาจจะเป็นคนที่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่และกำลังตามหาพวกเขา เราต้องออกจากที่นี่แล้วแพรเอ่ยขึ้นด้วยความตื่นกลัวฉันคิดว่ามีคนกำลังตามเรา ภูมิพยักหน้าและเริ่มเก็บของอย่างเร่งรีบแต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ทำอะไรเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเหมือนคนกำลังเดินอยู่รอบๆโรงเรือนอย่างจงใจ ประตูโรงเรือนถูกเคาะอีกครั้งแต่ครั้งนี้แรงกว่าเดิม เสียงนั้นดังชัดเจนเหมือนจะบังคับให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับมัน แพรหันมามองภูมิด้วยความกลัวในสายตาเราจะทำยังไงดี ภูมิหันไปมองประตูที่สั่นไหวจากการเคาะเขาถอนหายใจและพูดออกมาเบาๆไม่ว่าใครก็ตามที่ตามหาเราพวกเขาคงไม่ปล่อยเราไปง่ายๆหรอก เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งแรงกว่าเดิม คราวนี้พวกเขาทั้งคู่รู้แล้วว่าความสงบสุขที่โรงเรือนเก่านี้กำลังจะสิ้นสุดลงและอดีตที่พวกเขาพยายามจะหนีอาจกำลังจะมาถึงตัวพวกเขา เสียงเคาะประตูยังคงดังต่อเนื่องและแรงขึ้นทุกทีทั้งแพรและภูมิต่างยืนนิ่งด้วยความหวาดระแวงสถานการณ์ตอนนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนที่พวกเขาสามารถมองข้ามได้ครั้งนี้มีบางอย่างที่กำลังบีบคั้นให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเขากลัว เราต้องออกไปดูว่าใครกันแน่ที่ตามหาเราภูมิพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นถึงแม้ในใจเขาจะรู้สึกกังวลไม่ต่างจากแพร แพรส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้าฉันไม่พร้อมที่จะเจอกับมันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ตามเราอยู่ เราไม่มีทางเลือกภูมิพูดก่อนจะยกท่อนไม้ขึ้นและเดินไปที่ประตู ในขณะนั้นเองประตูที่ถูกเคาะอย่างแรงกลับหยุดเคลื่อนไหวความเงียบปกคลุมไปทั่วห้องสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นความกดดันที่หนักอึ้งภูมิหยุดนิ่งอยู่หน้าประตูรอฟังเสียงฝีเท้าที่อาจเคลื่อนไหวอีกครั้ง แล้วจู่ๆประตูถูกเปิดออกอย่างรวดเร็วแต่ไม่ใช่ด้วยแรงเคาะแต่เพราะภูมิเป็นคนดึงมันออกเขายืนพร้อมท่อนไม้ในมือและสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเขากลับไม่ใช่เงาในความมืดหรือคนแปลกหน้าแต่เป็นชายวัยกลางคนใบหน้าเรียบนิ่งแต่แฝงไปด้วยความมืดมน แกจำฉันได้ไหมชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ภูมิยืนนิ่งหน้าของเขาซีดลงอย่างเห็นได้ชัดไม่จริงแกควรจะตายไปแล้ว ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆความจริงไม่เคยตายจำไว้สิภูมิแกไม่สามารถหนีมันได้ แพรที่ยืนอยู่ข้างหลังภูมิมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ไม่เข้าใจ เธอรู้ว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของภูมิที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนคนคนนี้คือใคร ทำไมภูมิดูตกใจและหวาดกลัวเช่นนี้ ใครเขาแพรเอ่ยถามแต่ภูมิยังคงนิ่งไม่ตอบ ชายแปลกหน้าหันมามองแพรด้วยสายตาคมเขาไม่เคยบอกเธอใช่ไหมไม่แปลกใจเลย ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้แพรขณะที่ภูมิพยายามยืนขวางอย่าแตะต้องเธอภูมิคำรามออกมา แกไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำร้ายใครชายคนนั้นหยุดนิ่งฉันมาเพื่อให้แกชดใช้ในสิ่งที่แกทำ แพรหันไปมองภูมิด้วยความสับสนภูมินี่มันเรื่องอะไรคุณทำอะไรไว้ ภูมิถอนหายใจและปล่อยท่อนไม้ในมือฉัน ฉันเคยเป็นนักธุรกิจแต่ฉันพลาด ฉันทำข้อตกลงกับพวกที่ผิดกฎหมายเพื่อหาเงินด่วนและเขาภูมิชี้ไปที่ชายคนนั้นคือคนที่ฉันหักหลังฉันคิดว่าเขาตายไปแล้วในอุบัติเหตุแต่กลับกลายว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆใช่ฉันยังไม่ตายและฉันก็ไม่ต้องการเงินคืนหรอกภูมิ สิ่งที่ฉันต้องการคือให้แกจำสิ่งที่แกทำไว้ฉันเสียทุกอย่างเพราะแกครอบครัวชีวิตที่ฉันเคยมี ฉันมาตามเอาคืน ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆภูมิพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความกลัว ชายคนนั้นหรี่ตาลงคำขอโทษของแกไม่มีค่าแล้วฉันแค่อยากเห็นแกพังลงเหมือนที่แกทำกับฉัน บรรยากาศเงียบงันไปครู่หนึ่งก่อนที่ชายคนนั้นจะหันหลังกลับเขาเดินออกจากโรงเรือนไปโดยไม่พูดอะไรอีกปล่อยให้ความเงียบตกค้างอยู่ในอากาศ เมื่อเขาไปแล้วแพรหันมามองภูมิที่ดูหมดเรี่ยวแรงเขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นน้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆทุกอย่างมันพังทลายไปหมดแล้วฉันหนีมาตลอด หนีจากความผิดพลาดหนีจากความจริง แต่สุดท้ายก็หนีไม่ได้ภูมิพูดเบาๆราวกับพูดกับตัวเอง แพรนั่งลงข้างๆภูมิเธอเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเพราะเธอเองก็เคยหนีมาเช่นกันหนีจากอดีตที่ทำให้เธอเจ็บปวดหนีจากความผิดพลาดของตัวเองแต่การเผชิญหน้ากับมันในวันนี้ทำให้เธอรู้ว่าการหนีไม่ใช่ทางออก เราหนีมันไม่ได้จริงๆแพรเอ่ยขึ้นเบาๆแต่เรายังเลือกได้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไร ภูมิหันมามองแพรด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความว่างเปล่าแล้วเราจะอยู่ต่อไปได้ยังไง ในเมื่ออดีตมันตามหลอกหลอนเราตลอดเวลา แพรจับมือของภูมิแน่นเราไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่มันไม่ควรจะทำลายชีวิตเราต่อไป เราต้องยอมรับมันและเริ่มต้นใหม่ ภูมิพยักหน้าเบาๆแต่ในดวงตาของเขายังคงมีแววแห่งความทุกข์เขารู้ดีว่าการยอมรับความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องง่ายแต่บางทีนี่อาจเป็นทางเดียวที่จะพาเขาออกจากวงจรแห่งการหนี ทั้งสองคนนั่งอยู่ท่ามกลางโรงเรือนเก่าและเงียบงันอดีตที่พวกเขาเคยพยายามหลบหนีได้กลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกเขารู้แล้วว่าการเผชิญหน้ากับมันคือทางออกเดียว